งานอดิเรกสุดฮิตของคนรุ่นใหม่อย่างการปลูกต้นกระบองเพชรจริงๆแล้วนอกจากความเพลิดเพลินก็ยังช่วยเสริมดวงชะตาและความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วย เพราะต้นกระบองเพชรเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่ช่วยเรื่องความก้าวหน้านั่นเอง โดยมีความเชื่อว่าหากปลูกต้นกระบองเพชรไว้ในบ้านหรือตั้งไว้บนโต๊ะทำงานจะช่วยให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองได้เลื่อนตำแหน่งเร็วขึ้นและยังช่วยเพิ่มพูนเงินทองทำให้มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้หากปลูกแล้วออกดอกก็จะช่วยให้ผู้ปลูกร่ำรวยและสมปรารถนาค่ะ ต้นออมเงินออมทองเป็นไม้เลื้อยขนาดเล็กที่สามารถปลูกไว้ในบ้านหรือตั้งไว้บนโต๊ะทำงานได้ค่ะโดยต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้มงคลนามหรือก็คือต้นไม้ที่จะให้ความเป็นสิริมงคลตามชื่อ ดังนั้นต้นออมเงินออมทองจึงช่วยส่งเสริมในด้านของเงินทองและโชคลาภหากปลูกไว้ในบ้านก็จะช่วยให้เงินทองเข้าบ้านไม่หยุดและยังช่วยให้คนในบ้านเก็บเงินได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศภายในบ้านได้เช่นกัน เพราะต้นออมเงินออมทองเป็นไม้ประดับที่ไม่มีดอกจึงไม่ต้องกลัวเรื่องละอองเกสรที่จะทำให้ภูมิแพ้กำเริบค่ะ ไม้ดอกมงคลที่หากปลูกไว้หน้าบ้านจะช่วยให้ร่ำรวยและเรียกโชคลาภให้คนในบ้านได้ โดยต้นโป๊ยเซียนนั้นตามความเชื่อแล้วเป็นตัวแทนของเทพเจ้าทั้ง8องค์จึงมีคำกล่าวว่าหากใครปลูกต้นโป๊ยเซียนให้ออกดอกมากกว่า8ดอกขึ้นไปคนในบ้านจะโชคดีมีชัยลาภผลลอยเข้ามาหากทำกิจการใดก็จะร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมาไม่หยุดทำให้ชีวิตรุ่งเรืองและร่มเย็นเป็นสุข ทั้งนี้ต้นโป๊ยเซียนควรปลูกไว้หน้าบ้านและตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าเป็นไปได้ควรปลูกในวันพุธเพื่อความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นค่ะ พืชตระกูลล้มลุกและมีหัวอยู่ใต้ดิน โดยต้นนางกวักเป็นพืชที่คนนิยมนำมาจัดแต่งสวนหรือใส่กระถางเพื่อประดับไว้ในบ้าน เนื่องจากมีใบที่สวยงามปลูกง่ายและทนทานต่อสภาพอากาศ อีกทั้งยังเป็นไม้มงคลนามที่คนโบราณเชื่อว่าจะช่วยกวักเงินกวักทองให้คนในบ้าน หากค้าขายก็จะทำให้กิจการรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมารวมถึงช่วยกวักโชคลาภได้ด้วยสำหรับการดูแลต้นไม้ชนิดนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ใส่ปุ๋ยยูเรียสลับกับปุ๋ยอินทรีย์ทุกๆ 3-4 เดือนโดยไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันก็ได้เช่นกัน ต้นส้มจี๊ดจัดเป็นไม้พุ่มขนาดกลางที่ปลูกรอบบริเวณบ้านได้ หรือบางคนอาจจะนำมาปลูกภายในบ้านก็ได้เช่นกัน เพราะนอกจากผลส้มที่รับประทานได้แล้วนั้น ต้นส้มจี๊ดยังช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้านได้อีกด้วย โดยชาวจีนเชื่อว่าส้มเป็นผลไม้มงคลที่แทนความอุดมสมบูรณ์ทั้งในด้านของชีวิตความเป็นอยู่และด้านการเงิน ดังนั้นคนจึงนิยมปลูกต้นส้มจี๊ดที่มีขนาดเล็กและสามารถปลูกในบริเวณบ้านได้ เพื่อเรียกทรัพย์เข้าบ้านและส่งเสริมดวงชะตาให้คนในบ้านมั่งคั่งมั่งมีกันนั่นเองค่ะ หลายคนน่าจะรู้จักต้นดาวเรืองเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นไม้ดอกที่คนนิยมปลูกไว้ประดับสวน โดยดาวเรืองเป็นไม้ดอกที่ปลูกง่าย เติบโตเร็วทั้งยังทนทานต่อสภาพอากาศอีกด้วย นอกจากนี้ต้นดาวเรืองยังถือเป็นไม้มงคล เพราะดอกไม้ที่มีสีเหลืองอร่ามสวยงามคล้ายกับทอง ทำให้คนโบราณเชื่อว่าหากปลูกต้นดาวเรืองไว้ในบริเวณบ้านจะร่ำรวยเงินทอง อีกทั้งชื่อดาวเรืองยังพ้องกับคำว่ารุ่งเรือง จึงเกิดเป็นความเชื่อว่าต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยให้คนที่อาศัยในบ้านเจริญรุ่งเรืองและมีการงานที่ก้าวหน้าได้ค่ะ ต้นไม้ที่ช่วยเสริมความร่ำรวยและมั่งคั่งอีกต้นหนึ่งที่นิยมปลูกในบ้าน เพราะต้นไผ่กวนอิมเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่ดูแลง่าย เหมาะกับการประดับตกแต่งบ้านและยังช่วยเสริมฮวงจุ้ยได้ ซึ่งต้นไผ่กวนอิมจะส่งเสริมในด้านใดบ้างนั้นขึ้นอยู่กับทิศที่ตั้ง สำหรับผู้ที่ต้องการเสริมดวงชะตาในด้านเงินทอง ควรปลูกต้นไผ่กวนอิมไว้ในห้องทำงานหรือตั้งไว้บนโต๊ะทำงาน โดยตั้งไว้ทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะลำต้นของไผ่กวนอิมจะช่วยดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมา ช่วยในเรื่องความร่ำรวยและความเจริญก้าวหน้าได้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่อยากปลูกต้นไม้มงคลเสริมโชคลาภเราขอแนะนำต้นกวักมรกตเลยค่ะเพราะเป็นไม้หัวขนาดเล็กที่สามารถปลูกในกระถางได้ จุดเด่นก็คือไม่ต้องรดน้ำทุกวัน เพราะเป็นพืชอวบน้ำอาจจะรดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งหรือทุกๆ2 สัปดาห์ก็ได้ดังนั้นคนที่ไม่มีเวลาก็สามารถปลูกได้ และที่สำคัญยังช่วยเสริมโชคลาภในด้านการเงิน เป็นต้นไม้กวักเงินกวักทองเข้ากระเป๋าอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยดูดสารพิษและเพิ่มออกซิเจนในอากาศ ทำให้อากาศภายในบ้านสะอาดและสดชื่นขึ้นได้ค่ะ ต้นปีบเป็นไม้ดอกที่มีกลิ่นหอมและนิยมปลูกกันในบริเวณบ้าน เนื่องจากเป็นไม้มงคลที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีชื่อเสียงโด่งดังและยังช่วยให้เก็บเงินทองได้มากมายเป็นกอบเป็นกำอีกด้วย สำหรับการปลูกต้นปีบนั้นควรปลูกแบบลงดินค่ะ เพราะต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูงประมาณ 5-10 เมตรเลยทีเดียว จึงไม่เหมาะกับการปลูกในกระถางค่ะ นอกจากนี้ก็ควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านด้วยเช่นกัน เพราะต้นปีบจะแตกกิ่งก้านออกมาเป็นทรงพุ่ม อีกทั้งใบและดอกยังร่วงบ่อยหากปลูกใกล้บ้านมากเกินไปใบและดอกอาจปลิวเข้าตัวบ้านได้ค่ะ เศรษฐีเรือนในเป็นต้นไม้จำพวกว่านชนิดหนึ่งและเป็นพืชล้มลุก โดยทั่วไปแล้วคนมักจะปลูกเป็นไม้ประดับในอาคาร เนื่องจากไม่จำเป็นต้องรับแสงมาก ทั้งยังไม่ต้องรดน้ำบ่อยอีกด้วย โดยอาจจะรดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งก็ได้ สำหรับเหตุผลว่าทำไมคนถึงนิยมปลูกกว่านเศรษฐีเรือนในนั้น เป็นเพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้ถือเป็นไม้มงคลที่ช่วยเรื่องการเสริมโชคลาภและเสริมสิริมงคลให้กับคนในบ้าน อีกทั้งยังช่วยเรื่องเมตตามหานิยมด้วยนอกจากนี้ต้นเศรษฐีเรือนในยังช่วยฟอกอากาศได้ดี คนจึงนิยมปลูกเพื่อให้ดูดซับสารพิษภายในบ้านค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด